เปิดสัญญาก่อสร้างทางยกระดับอ่อนนุช-ลาดกระบัง ใช้งบกว่า 1,660 ล้านบาท เริ่มสัญญา 23 กุมภาพันธ์ 2564 สิ้นสุด 11 สิงหาคม 2566 กิจการร่วมค้าเป็นผู้รับเหมาดำเนินโครงการ เผยงบการเงินธาราวัลย์ คอนสตรัคชั่น กำไร 40 ล้านบาท และนภาก่อสร้างกำไร 38 ล้านบาท นายกรัฐมนตรีงดตอบคำถามประเด็นการเมืองบอกไม่มีอะไรวันนี้ฟ้าแจ่มใสสว่างสวยงาม วางคิวงาน 13 กรกฎาคม เป็นประธานทำบุญเปิดแพรคลุมป้ายอาคารสำนักงบแห่งใหม่ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยย้ำพร้อมช่วยสุดความสามารถหนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายก ส่วนที่สวระบุจะโหวตเพื่อไทยแต่ต้องไม่มีก้าวไกล ต้องรอดูผลโหวตไม่ควรคิดอะไรเกินเลย นายธนกร วังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่หวั่นมวลชนแห่กดดันวันโหวตนายก แนะโหวตรอบแรกไม่ผ่านควรหลีกทางพรรคอันดับสอง สำนักข่าว AFP รายงานว่าประธานาธิบดีจีนระบุจีนกับรัสเซียจำเป็นต้องชี้นำทิศทางที่ถูกต้องของการปฏิรูปธรรมาภิบาลโลก รวมถึงรักษาผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนา